ตอบแทนพระคุณบิดามารดา โยมพ่อและโยมแม่เป็นคนใจบุญ โยมพ่อไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ ส่วนโยมแม่เป็นคนเรียบร้อย มีจิตใจเมตตา สงบเยือกเย็นและพูดน้อย อาตมาระลึกถึงพระคุณของท่าน ท่านอายุมากแล้ว อยากให้ท่านรู้เห็นและพบความสุขจากธรรมะในบั้นปลายชีวิต อาตมาได้พยายามชักชวนโยมพ่อและโยมแม่ ให้สละเรือนออกบวชหลายครั้ง จนในที่สุด โยมพ่อออกบวชและจำพรรษาที่วัดถ้ำกองเพล พระโยมพ่อบิณฑบาตและฉันภัตตาหารมื้อเดียว การอยู่การฉันค่อนข้างลำบากเพราะท่านอายุมากแล้ว บวชได้ไม่นานโยมพ่อก็สึก และอยู่เป็นไวยาวัจกรช่วยงานที่วัด โยมพ่อท่านมรณภาพเมื่ออายุประมาณเจ็ดสิบสามปี ภายหลังจากโยมพ่อเสียชีวิต โยมแม่ได้บวชเป็นแม่ชีที่วัดถ้ำกลองเพล ตั้งใจปฏิบัติทำความเพียรเดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนาดี ต่อมาท่านไม่สบาย ต้องเข้ารักษาผ่าตัดที่โรงพยาบาลอุดรธานี อาตมาไปพักอยู่ที่วัดโพธิสมภร ซึ่งอยู่ติดกับโรงพยาบาล เวลาเช้าไปบิณฑบาต แล้วไปฉันภัตตาหารที่โรงพยาบาล อาตมาคอยเฝ้าดูแลโยมแม่ ทั้งซักผ้าเทกระโถนปรนนิบัติท่านอยู่จนถึงสี่ทุ่มห้าทุ่ม จึงกลับไปจำวัดที่วัดโพธิสมภร ญาติโยมที่ไปช่วยดูแลอยู่ด้วย บอกให้อาตมาหยุดพักบ้าง ไม่เช่นนั้นจะตายซะก่อน อาตมาตอบว่า ไม่เป็นไร แม้ตายกับโยมแม่ก็ไม่เป็นไร อาตมารักโยมแม่มาก ตายแทนท่านได้ โยมแม่เล่าว่า ขณะที่ท่านถูกวางยาสลบ และหมอกำลังผ่าตัดท่านอยู่ ปรากฏว่าหลวงปู่ขาวอนาลโย และครูบาอาจารย์หลายองค์มายืนอยู่ตรงเหนือศีรษะโยมแม่ และมองท่านอยู่ หลังจากพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นเวลาเดือนกว่า และโยมแม่หายดีแล้วก็พากันกลับวัดถ้ำกลองเพล แต่ต่อมาท่านไม่สบายอีก ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างวัดถ้ำกลองเพลกับโรงพยาบาลอุดรธานีอยู่หลายครั้ง ครั้งสุดท้ายอาตมาเฝ้าดูแลโยมแม่ที่โรงพยาบาล จนท่านสิ้นลมเวลาประมาณห้าทุ่มกว่า ท่านมีอายุเจ็ดสิบปี และครองผ้าขาวเป็นแม่ชีจนวันสุดท้ายของชีวิต อาตมาดูแลจัดการเรื่องงานเผาศพท่านที่วัดโพธิสมภร นิมนต์พระครูบาอาจารย์มาหลายท่าน หลวงตาพระมหาบัวท่านมาในงานด้วย ได้รับปัจจัยทำบุญจากผู้ที่มาในงานรวมแล้วประมาณ หกหมื่น กว่าบาท อาตมาได้นำปัจจัยนั้นไปสร้างกุฏิพระสงฆ์ที่วัดป่าศรีพัฒนาราม บ้านศรีฐาน จังหวัดยโสธร เพื่ออุทิศกุศลให้แก่โยมพ่อและโยมแม่ อุปัฏฐากหลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกรองเพล อาตมามาอยู่ที่วัดถ้ำกรองเพล ได้อยู่ใกล้ชิดอุปถากหลวงปู่ขาวอนาลโย เป็นเวลาสิบเก้าปี สมัยนั้นมีหลวงพ่อบุญเพ็งเขมาภิรโต หลวงปู่จันทาถาวโร มาอุปถากท่านอยู่เหมือนกัน สามเณรก็มีรับใช้ท่านกันอยู่หลายรูป อาตมาอยู่อุปถากท่านจนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จึงกราบลาท่านไปประเทศ สหรัฐอเมริกาเป็นการชั่วคราว ตั้งสัจจาธิษฐานถือธุดงควัตร เริ่มแต่วันแรกที่อาตมาบรรพชาเป็นสามเณร จนอุปสมบทเป็นพระภิกษุ จนถึงวันก่อนเดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกา ทุกปีในช่วงเข้าพรรษาทำความเพียร อาตมาตั้งสัจจาธิษฐานถือธุดงควัตรฉันภัตตาหารที่บิณฑบาตได้เฉพาะนอกเขตวัดเท่านั้น พอย่างเข้าเขตวัด จะไม่รับอาหารที่โยมนำมาถวายอีก เมื่อไปพำนักอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา สิ่งแวดล้อมไม่อำนวย ให้ถือธุดงควัตรเช่นนั้นได้